Hello, I am Dora.
ส่วนฉันบูส
และนั่นแม่ของฉัน พ่อฉัน และน้องชายน้องสาวฝาแฝดของฉัน พวกเราเตรียมพร้อมสำหรับงานปาร์ตี้วันฝาแฝดแล้ว เธอชอบปาร์ตี้ไหม พวกเราก็ชอบงานปาร์ตี้
ฉันชอบงานเลี้ยง ฉันชอบงานเลี้ยง
ในวันฝาแฝดเราทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อไปงานปาร์ตี้ที่สวนเด็กเล่น ขอเชิญเธอไปด้วยนะ
กูกูกากา
<laughs> เจ้าหมาน้อยตื่นเต้นมาก เพราะเขาก็ไปงานปาร์ตี้เหมือนกัน ดูสิ นั่นพับปี้หมาน้อยกับฝาแฝดของเขาด้วย ดูเหมือนกันมากเลย แล้วตาของเขาเหมือนกันไหม Yes จมูกของเขาล่ะเหมือนกันไหม Yeah แล้วหูของเขาเหมือนกันไหม ใช่ หูของเขาไม่เหมือนกัน นั่นคือความแตกต่างของเจ้าพับปี้หมาน้อยกับเจ้าฝาแฝด
เจ้าหมาน้อยคงชอบไปงานปาร์ตี้มากเลย
เขาไม่เคยเห็นฝาแฝดของเขาตั้งแต่เขายังแบเบาะเลย เจอกันที่งานปาร์ตี้วันฝาแฝด หนูรักทุกคนค่ะ
ดอร่าเราต้องรีบไปงานปาร์ตี้แล้วนะ
แผนที่จะบอกทางที่เร็วที่สุดได้ เธอต้องพูดว่า map
พูดว่า map พูดว่า map
ก็คือฉัน ฉันคือ map
เขาคือ map เขาคือ map
คือแผนที่ map มาแล้ว และในวันฝาแฝด ฉันก็พาน้องสาวฝาแฝดมาด้วย
Hi
เราคือ map เราคือ map
คือแผนที่
โดราต้องการไปที่งานเลี้ยงปาร์ตี้วันฝาแฝด
แล้วเรารู้ว่าจะไปงานปาร์ตี้ยังไง
ใช่ ก่อนอื่นต้องผ่าน Dog House บ้านสุนัข
จากนั้นข้าม Twin Mountains ภูเขาฝาแฝด
และนี่ก็คือทางไปงานปาร์ตี้ จำไว้ให้ดีนะ Dog